เท้าผิดรูปไปเลยนะ
ใช่ค่ะข้างๆเลยค่ะ
สะบักครับ
เคยรถมาทับข้างนี้ด้วยอาจารย์
แล้วรถเป็นไรป่ะฮะ ที่ผมถามรถเป็นไรไหมก็ตัวพี่เขาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ใช่ไหม ก็เห็นว่าตัวพี่เขาครบแล้วอ่ะก็เลยถามว่า ไปแล้วรถเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วรถอะไรปอร์เช่หรืออะไร
ทำไมอาจารย์พูดอย่างกับเห็นแน่
ฮะ
หนูเนี่ยเอาเข่าหนูไปรับรถที่มันไหลมา
อ่าฮะ แล้วรถเขาเป็นอะไร
เพื่อไม่ให้รถหนูไปชนรถคนอื่น
อ๋อรถเราเองอ๋อ แปลว่าโอเคเจ็บนิดเดียวไม่งั้น รถชนคนอื่นนี่
เสียเงินเยอะหนูไม่มีตังค์
เสียเงินเยอะนะ
น้องชายด่าใหญ่เลย วันหลังแกอย่างโง่ขนาดนี้
มันก็จริงอ่ะ
จริง ไม่ตอนนั้นหนูคิดไม่ได้ตอนนั้นคิดไม่ได้ไงฮะ
มันก็จริงอ่ะ ใช่ใช่เพราะคือเนี่ยอย่างเคสนี้ที่พูดเนี่ยเพื่ออะไรครับพวกเราจะได้มีสติ รถชนอย่างมากโอเคนะเต็มที่ชนนิดนึงก็10,000อ่ะ
ใช่
แต่ตัวเราออกมาห่างๆตัวเราไม่เจ็บใช่ไหมเพราะอะไรถ้าเราไม่เจ็บโอกาส 10,000 บาทเราหาได้ใช่ไหมครับแต่เนี่ยเพราะความอะไรคงตอนนั้นคงคิดว่าโอเคว่า
ไม่อยากให้โดน
ไม่อยากคือเป็นห่วงรถคนอื่นที่เลือกคือเป็นห่วงพูดให้ดีหน่อยแหมเป็นห่วงรถคนอื่น กลัวเดี๋ยวคนอื่นจะเดือดร้อนแบบไม่มีรถใช้ ลองขยับสะบักครับเบาขึ้นเนี่ย
ไม่เจ็บเลยยังไม่ตั้ง
อ๋อไม่ แต่สะบักไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ปกติมันจะขบ
แต่นี่ระบบเผาผลาญมีปัญหานะ
ตาปลา
ตาปลาตรงนี้ด้วยแล้วระบบเผาผลาญมีปัญหาด้วยแล้วจะมีปัญหาปวดเมื่อยตรงต้นคอเนี่ย ถ้าใครมีตาปลากรุณาไปเอามันออก นะครับไปเอามันออก นะครับ ตรงนี้คือพี่เขาจะมีคือ กินอะไรแล้วไม่หิว
ไม่เก็บ
ไม่หิวอ่ะ
ไม่กิน
กินแล้วอิ่มเอ้ยกินแล้วไม่อิ่มอ่ะใช่ป่ะคือกินแล้วหมดอ่ะ คือกินแล้ว ก็หมดกินได้เรื่อยๆมันเผาผลาญดีกว่า คือ ฮะ มันไม่ใช่ดีไม่ดีหรอกโอเคคือมันดีแต่มันทำงานมากกว่าปกติ ไทรอยด์ใช่ มันทำงานมากกว่าปกติตอนนี้ลองเอามือยกขึ้น เห็นไหมเบาขึ้น นะครับ ปลายเท้าชากรุณานวดหลังเอวก้นกบ หลังเอวก้นกบนะครับแล้วก็รอบใต้ตะตุ่มทั้งด้านในและตะตุ่มด้านนอกและตำแหน่งเข่า ตะคริวให้นวดใต้ตะตุ่ม ทั้งด้านใน เนี่ยใต้ตะตุ่ม เอานวดข้างที่เป็นตะคริวแต่ให้นวดทั้งตะตุ่มด้านในและตะตุ่มด้านนอกนะครับ เบาขึ้นเนี่ย ไปยกแขนขึ้น โอเคขึ้นไหม ใช่ไหมครับ ครับผม ขาหนีบ บางครั้ง แต่ครั้งนี้ตอนนี้มันไม่เป็นใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผมต้องคัดกรองก่อนนะ คืออย่างนี้นิดนึงปวดตรงนี้ใช่ไหม ขาหนีบ นวดตรงสังเกตดูปลายกระดูกหน้าแข้งตรงเนี้ย ตรงข้อเท้าเนี่ยมันจะมีร่อง นุ่มๆให้นวดตรงตำแหน่งเนี้ยนะครับหรือสุภาพสตรีท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองตรงขาหนีบหรือในผู้ชายที่มีปัญหาเหมือนกับไข่ดันตรงขาหนีบเนี่ยนะครับให้นวดตำแหน่งนี้ หรือใครที่มีบางทีอาจจะมีปัญหาเท้าบวม อะไรเนี่ยนวดตรงนี้มันจะช่วยให้ต่อมน้ำเหลืองตรงขาหนีบเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ตรงกลางที่กระดูกหน้าแข้งลงไปเห็นไหมครับกระดูกหน้าแข้งลงไปปุ๊บมันจะเป็นหลุม ให้นวดตรงนั้นน่ะ วิธีนวดให้นวดขึ้นมาหาเข่า นะแต่ไม่ใช่นวดมาเข่าอย่างนี้นะให้นวดตรงนี้นวดขึ้นมานิดเดียวประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย กดแล้วก็นวดขึ้นกดแล้วก็นวดขึ้นนะครับ แต่โอเคเบาขึ้นแล้วนะ สะบักดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าสะบักมันไม่อีกค่ะมันจะ
อ๋ออย่างนั้นต้องไปไคโรเลยครับ ต้องใช่เป็นอยู่ต้องไปไคโรเพราะคือตัวนี้มันเป็นทางกายภาพในการนวดมันไม่สามารถนวดแล้วทำให้สะบักกลับมาตรงเหมือนเดิมแต่มันจะบรรเทาอาการปวด บรรเทาอาการแป๊บปวดเนี่ย เบาขึ้นนะ
ยังไม่เจอ
ฮะจะเจออีกทีก็กลับไปบ้านแหละครับ นะ นั่งชั้นไหนฮะ ก็เปลี่ยนไปนั่งชั้น business เอ้าแพงกว่า ก็นั่นแหละก็ ผมถามเพื่อสุขภาพไม่อยากไปเที่ยวแบบมีความสุขเงินผมรู้เงินพี่เหลือเฟือ สามารถที่จะซื้อชั้น business ได้ทำไมไม่ซื้อ ถูกต้องไหมครับ ถูกคือจะไปเที่ยวทั้งทีจะไปนั่งอีก ใช่ไหม นี่หรือไม่งั้นพี่จะไปอีโคก็ได้ นะเอาผมไปด้วย รับรองทริปนี้ตลอดทั้งไปทั้งกลับ สบายอันนี้นี่คือใช่ไหม หรือไม่งั้นก็เนี่ยก็ดูตัวเองแล้วก็นวดนะครับนวดตำแหน่งคือปวดตรงไหนนวดตำแหน่งที่เท้าตรงนั้น นะ แล้ว นะฮะ ไหนครับ ในอดีตที่มีประจำเดือนของพี่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบเดือน เป็นคนที่มีปัญหารอบเดือนใช่ไหมครับแล้วบอกเลย90%สุภาพสตรีที่เป็นรองช้ำปวดตรงรองช้ำ นั่นน่ะจะมีปัญหารอบเดือนทุกคน นั่นแหละครับนั่นน่ะ ฮะ ผู้ชายก็มีปัญหาอัณฑะต่อมลูกหมาก แล้วบอกเลยครับว่าถ้าปวดตรงนี้กรุณาอย่าไปหาหมอ กดที่เท้า จุดนี้ ผม คือ อ้าวแล้วจะเชื่อผมป่ะล่ะ ก็ผมรู้ว่ารองช้ำมันเจ็บตรงนี้แล้ววิธีแก้ก็กดตรงนี้แล้วก็กดด้านนอกเนี่ย กด ตะตุ่มกับเอ็นร้อยหวายกดร่องตรงนี้ไปทางส้นเท้า ทั้งด้านในและด้านนอก กด3จุดเนี้ย ใช่ ใช่ เนี่ยตรงส้นเท้า นะครับนวดลง นะนวดลง แล้วก็ตรง ระหว่างตาตุ่มกับเอ็นร้อยหวายมันจะเป็นร่อง นวดมาทางส้นเท้า จุดนี้อย่านวดผิดนะ จุดอื่นผมไม่เน้นนะแต่จุดนี้ห้ามนวดผิดนวดลงตรงส้นเท้าตรงนี้ที่ปวดนี่ให้นวดลงนะครับ แล้วก็ตรงร่องตะตุ่มกับเอ็นร้อยหวายเนี่ยนวด ตรงเท้าด้านนอกก่อน นวดมาทางส้นเท้าตรงนี้ นะครับแล้วก็นวด จุดเดียวกันแต่ที่เท้าด้านใน นะ เข้าใจไหมนวดตรงนี้นวดมาทางส้นเท้ามันจะมีทั้งด้านนอกและด้านในให้นวด3ตำแหน่งนี้ นะครับ ให้2 อาทิตย์ แต่ ช่วยครับ แล้วก็จะช่วยให้คนที่อยากมีบุตรแต่วัยนี้ไม่ต้องแล้วนะ คือในวัยที่เขาอยากจะมีบุตรแต่มีไม่ได้ แต่ไม่เป็นหมัน แล้วก็เชื้อ คือ มดลูกปกติอ่ะ แต่โอเคไข่ไม่สมบูรณ์เชื้อไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยนวดช่วยได้ นะครับผมคือมีส่วนทำให้ มีลูกได้ นะ ครับผม ฝังเข็มอันตรายไหม ฝังเข็มก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่ง แต่ท่านต้อง ให้แพทย์ หรือผู้ที่มีใบประกอบโรคศิลป์เพราะการฝังเข็มจะต้องเป็นแพทย์ และผู้มีใบประกอบโรคศิลป์ทำ อย่าไปหาหมอเขมรนะ อะไรฮะ ก็คือก็ตัวนั้นแต่ เนี่ยจุดเนี่ยพี่เป็นนวดลองนวดตัวเองผมบอกว่า พี่ก็ดี ทำแล้วอีก2 เดือนเป็น นะครับ แผนปัจจุบันฉีดยา ได้1 เดือน แล้วฉีดได้แค่อีกเข็มหนึ่งก็เป็น2 เข็มแล้วพี่ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเพราะหมอจะสั่งให้พี่ไม่ต้องมาแล้ว เพราะมันฉีดได้แค่เต็มที่2 เข็มเพราะยาที่ฉีดคือสเตียรอยด์ เข้าใจไหมครับ ลองนวดตามที่ผมบอกเนี่ยนวดฟรี ไม่เสียตังค์แล้วลองดู ผมให้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งอาการที่เป็นอยู่เนี่ยจะดีขึ้นถ้าใครนวดในสุภาพสตรีในบุตรหลานของท่านที่มีปัญหารอบเดือนอยู่ นวดต่อเนื่องเนี่ย นวดครั้งนี้แล้วนวดต่อเนื่องประจำเดือนมาข้างหน้า จะลดอาการปวดและนวดไปต่อเนื่องจะมาเป็นปกติ นะครับแต่จะต้องดูแลตัวเองอย่าเครียด ต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยโอเคนะ ครับผม
แรงๆอีกที
แรงๆอีกทีหนึ่ง
จะได้
ฮะ แพ้อะไรบ้างอะครับ ไอถ้าไอในนี้ใครเป็นภูมิแพ้บ้างครับ เป็น ตกลงพี่จะเอากี่อาการเนี่ย ฮะ เอ้าก็ที่บอกไปเนี่ยปวดหัวนวดคอบ่าไหล่หลังเอวก้นกบเข่านี่ก็คือออฟฟิศซินโดรมหมดแล้วครับ ก็นี่ไงก็นวดตำแหน่งคอนี่ไง ลองเนี่ยข้องอตรงเนี้ย เนี่ย อ่ะลองยกมือคนที่เป็นภูมิแพ้ ลูกเป็นฮะไม่ใช่ไรผมแค่จะบอกเอามือลง ผมบอกในที่นี้คนที่เป็นภูมิแพ้ เวลาอาบน้ำศีรษะท่านโดนน้ำก่อนใช่ไหมครับ ครับผม ครับผม ฮะ เดี๋ยวก่อน เอา ปัจจุบันเอาในอดีตเลย ใครที่ แล้วโดนอะไรครับ อ๋อไม่ผมว่าภูมิแพ้ที่เป็นหวัดที่จามเกี่ยวกับการหายใจ มีใครที่ไม่โดนน้ำบ้าง ศีรษะใครที่ไม่โดนน้ำ แล้วเวลาอาบน้ำ ลดตัว เข้าห้องน้ำเลยทำอะไรก่อน ไอ้ถอดเสื้อผ้าเนี่ยปกติบางคนถอดตั้งแต่อยู่ข้างนอกแล้ว ศีรษะโดน แปรงฟันไหม ก็แปรงที่อ่างแต่เข้าไปห้องน้ำแล้วแปรงเลยไหม แปรงป่ะครับ แปรงไหม แปรงเสร็จแล้วก็เอาน้ำปะหน้าไหม แล้วหน้าอยู่บนศีรษะไหม ฮะ ผมบอกว่าศีรษะโดน เอาภาษาไทยวรรณคำ ตาไม่ได้อยู่บนศีรษะนะครับ เพราะผมไปที่สุรินทร์ไปสอนอบจ.จังหวัดสุรินทร์ ผมบอกอวัยวะบนศีรษะเขาบอกหน้าเขาโดนน้ำก่อนแล้วบอกไม่เขาบอกไม่ใช่ บนศีรษะคือบนนี้ เพราะฉะนั้นหน้าเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่บนศีรษะ ถูกไหมถูกผมก็ยอมรับเขาแต่โอเคผมก็เลยเปลี่ยนว่า อวัยวะ ศีรษะเนี่ยโดนน้ำก่อน ผมการันตีเลยครับคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดไอจามหรือมีอากาศเปลี่ยนแปลง ศีรษะเนี่ยจะต้องโดนน้ำก่อนไม่ว่าจะล้างหน้าแปรงฟันสระผมบ้วนปาก ท่านกรุณาเปลี่ยนนิดเดียว ทำตามนี้ให้เข้าห้องน้ำปุ๊บน้ำราดเท้าก่อน เท้า เอวตัว บนเนี่ยมันจะอยู่บนอยู่ข้างอยู่อะไรทะแยงอะไรก็แล้วแต่บนเนี่ยนะหัวเราเนี่ยพูดหัวดีกว่าศีรษะจะไม่ชัด เอาหัวนี่นะหอหีบไม่หันกาดวอแหวนนี่นะหัวเนี่ย โดนน้ำหลังสุด